You and I, we were meant to be.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaistyle Life นะคะ วันนี้อยู่กับดาเหมือนเดิมค่ะ และจะพามาชมบางกอกฟาร์มค่ะ เป็นฟาร์มปลาคาร์ฟนะคะที่ใหญ่ที่สุดในไทย แต่จะบอกว่าที่นี่นะคะอยู่ในกรุงเทพค่ะ แล้วก็เป็นฟาร์มที่ใหญ่มาก วันนี้เอาใจสายปลานะคะที่กำลังหาปลาสวยงามอยู่นะคะ ที่สายพันธุ์ดีสายพันธุ์ที่ ของแท้ของจริงนะคะ ที่นี่เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นแท้นะคะ และเจ้าของนะคะก็มีประสบการณ์ในการเลี้ยงปลาคาร์ฟ อย่างดีเลยนะคะ และเป็นเจ้าของเดียวกันกับ Safari World ค่ะ และที่นี้นะคะมีผู้เชี่ยวชาญชำนาญการที่มีประสบการณ์มากกว่า 38 ปีเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งช่าง มีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษา เรื่องราวต่างๆของปลานะคะ ที่จะทำบ่อปลา ล้างปลา หรือว่าจะล้างอะไรนะ ล้างบ่อปลานะคะ หรือว่าปลาป่วยนะคะ สามารถนำมารักษาที่นี่ได้ ขอคำปรึกษาได้ และมีอาหารปลา มียานะคะ ที่นี่คือมีครบครันจริงๆค่ะ แต่เราจะบอก ประมาณคร่าวๆนะคะ ว่าที่เนี่ยเขาเปิดปิดนะคะ ก็จะมีเนื้อที่ประมาณ 15 ไร่นะคะ 15 ไร่นี้นะคะ แล้วมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือจะมีทั้งส่วนของปลาคาร์ฟ นะคะ จะมีตั้งแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ ราคาก็จะอยู่ด้านบนเลยนะคะ มีตั้งแต่ 2,000 3,000 จนถึงราคาหลักหมื่น หลักแสนนะคะ คือบอกเลยว่าสวยมาก และที่นี้ชื่อว่าบางกอกฟาร์มค่ะ <coughs> ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ คือที่นี่ร่มรื่นสวยงามมาก ถ้าใครยังไม่ซื้อจะเข้ามาชมก่อนก็ได้นะคะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 18 นาฬิกานะคะ คือ 6 โมงเย็นค่ะ ที่จอดรถก็สะดวกสบาย และที่สำคัญนะคะ ต้นไม้นะคะ คือเย็นมาก ต้นไม้ต้นไทรนะคะ ต้นนี้อายุเยอะมาก และสวยนะคะ ดูบรรยากาศ แล้วก็จะมีพนักงานคอยให้คำปรึกษา คอยให้คำแนะนำนะคะ ว่าจะทำอะไรยังไง และก็คือไฮไลท์คือเขาจะมีที่ให้เรานั่งนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นบ่อปลา ปลาคาร์ฟที่ตัวเล็กนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 2,000 ถึง 3,000 บาท แล้วก็จะมีลดอีก 10% จากราคาหน้าป้ายนะคะ ที่นี่จะเป็นฟาร์มปลาคาร์ฟที่มีความใหญ่โตมากค่ะ รื่นร่ม ร่มรื่นมาก บรรยากาศธรรมชาติของสวนญี่ปุ่นนะคะ ที่ฟาร์มจะมีจำหน่ายปลาคาร์ฟและเครื่องมืออุปกรณ์การเลี้ยงปลาคาร์ฟทุกชนิดเลยนะคะ แล้วก็มีบริการอื่นๆอีกมากนะคะ อย่างการเลี้ยงปลาคาร์ฟ การจัดการ การดูแลบ่อปลานะคะ ก็จะมีการให้คำแนะนำปรึกษาการจัดการดูแลปลาคาร์ฟโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็จะทำบ่อปลาสร้างบ่อปลาอย่างคะให้กับบรรดาลูกค้าทั่วไปทั้งในประเทศนะคะ ก็มีต่างจังหวัดด้วยค่ะ ก็มีจำหน่ายหนังสือคู่มือการเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะ ยารักษาโรค การล้างบ่อปลา การให้อาหารนะคะ ทุกอย่างคือจัดส่งถึงบ้านเลยค่ะ ที่อยู่นะคะก็ตั้งอยู่ที่ 102 ถนนเลียบคลอง 2 นะคะ คลองสามวากรุงเทพนะคะ เบอร์โทรก็จะมีอยู่ข้างใต้นะคะ เดี๋ยวดาให้ไว้เบอร์ข้างใต้นะคะ สามารถติดต่อได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ที่นี่จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็มีบริการทุกอย่างเลย มีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษานะคะ และปลาที่นี่บอกเลยว่าสวยมาก และมีคนเข้ามาชมเข้ามาดูนะคะ เนี่ยค่ะ ปลาสีสวยสด คือดูแลสุขภาพดีมาก คืออย่างปลาสีทองก็คือแบบทองสวยเลยอะค่ะ ตามภาพเลยนะคะเพื่อนๆ ใครที่สนใจปลาหรือว่าอยากเข้ามาชมนะคะ อยู่ในกรุงเทพตรงนี้เองค่ะ สวยมาก และเดินทางก็สะดวกนะคะ ไม่ไกล แล้วอยู่คล้ายๆอยู่เลียบข้างนอกนะคะ รถไม่ติด คือขับออกมาก็คือมาได้ถึงเลย สีสวยสุขภาพดีทุกตัวเลยนะคะ ถ้าชอบเป็นส่วนตัวก็คือชอบสีขาว สีขาวที่มีสีส้มอยู่ตรงหัวนะคะ ตัวนั้นน่าจะสวย เขาจะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แต่เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นแต่ว่ามีหลากหลายชื่อ แล้วแต่ชื่อที่เราชอบกันนะคะ บ่อฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่นะคะ ราคาหลัก 40,000 ขึ้น จนถึงหลักแสน หลัก 300,000 ก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ 2,000 บาท 3,000 บาท จนถึง ราคาหมื่น 15,000 20,000 นะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ คือจะบอกว่าสวยมาก แล้วน้ำสะอาด แล้วไม่มีกลิ่นคาวปลานะคะ ปกติถ้าเลี้ยงปลาเยอะๆแบบนี้มันจะมีกลิ่นคาว แต่คือที่นี่คือ รักษาความสะอาดได้ดีมาก ไม่มีกลิ่นคาวเลย เรามาเดินมาชมอย่างเงี้ย ก็จะมีพนักงานมาคอยให้คำแนะนำนะคะว่า จะอะไรยังไงตรงไหน คือต้องการดูแลรักษาการทำบ่ออะไรอย่างเงี้ย มันจะมีบ่อพักน้ำ ก็คืออยู่ในที่เป็น อันนี้คือบ่อที่เขา ให้ชมนะคะว่าทำลักษณะนี้ คือเขาล้างแล้วก็ตากแห้งไว้ก่อน เป็นบ่อปูนนะคะ และทางเดินก็จะเป็นไม้ เนี่ยค่ะ ทะลุไปข้างหลังนี่คือมีสวนกล้วย สวน ไม้เบญจพรรณต่างๆนะคะ คือดีมาก ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่เข้าไปดูบ่อปลาที่เขาพักนะคะ ที่รับปลามาแล้วก็จะพัก และได้ข้อมูลมานะคะว่าที่นี่จะส่งปลานำเข้ามาจะมี2ครั้ง ช่วงเดือนประมาณเดือนมกราคือต้นปีนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือกลางปีค่ะ เขาเริ่มเปิดขาย ประมาณเดือนหน้านะคะ แต่คือตอนนี้ที่ถ่ายนี่คือถ้าจะซื้อก็ขายได้นะคะ แต่ว่าช่วงประมาณกลางๆเดือนหรือว่าปลายๆเดือนนี้เขาจะเริ่มขายแล้วคือแบบ จะมีโปรโมชั่นต่างๆเข้ามานะคะ ใครที่สนใจการเลี้ยงปลาคาร์ฟ ที่นี่มีแค่ปลาคาร์ฟอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นแล้วมีหลากหลายสี สวยสุขภาพดี ถ้ามาที่นี่แล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังเลยนะคะ สีสวยมาก และปลานี่คือโครงสร้างสวยค่ะ ให้ชมบรรยากาศไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใครชอบปลาตัวไหน สวยแบบไหน สีแบบไหนนะคะ อันนี้ให้ดูมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ มาดูบ่อนี้นะคะ บ่อนี้ก็จะเน้นออกขาวดำ สีต่างๆนะคะ คือจะเป็นรวมนะคะ ทั้งตัวผู้ตัวเมีย อันนี้ก็จะอยู่ที่ 9,000 20,000 15,000 อันนี้คือราคายังไม่ลดนะคะ ยังมีลดอีกนะคะ 10% บางบ่อก็ 20% แต่ถ้ามาซื้อท้ายๆปีนะคะ มีพนักงานแอบกระซิบว่าถ้าท้ายๆนะคะ เขาจะลดถึง 50% เลยค่ะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศนะคะ สวยมาก ปลาเยอะมาก แค่มาเดินชมนะคะ เพื่อนๆยังรู้สึกแบบโอ้ติดใจ ใครที่สนใจนะคะ ลองเข้ามาชมได้นะคะ เขาไม่ได้จำกัดว่ามาชมแล้วต้องซื้อนะคะ คือเราสามารถเข้ามาชม เข้ามาเหมือนทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลย เพราะว่าข้างในบรรยากาศดีเย็น ไม่ร้อนเลยนะคะ เขา จัดได้สวยมาก
I think it's gold color.
พาน้องๆหนูๆนะคะ เข้ามาชมที่ฟาร์มปลาคาร์ฟบางกอก
Gold
บางกอกฟาร์มนะคะ
the one.
คือขับรถมาแป๊บเดียวค่ะ ไม่ไกล
Color gold.
สำหรับใครที่ไม่สะดวกมาก็นั่งแท็กซี่มานะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามเส้นทางกับเขาได้นะคะ คือบางทีเขาก็จะบอกว่าให้ปักหมุดมาที่บางกอกฟาร์มได้ เลย
This one.
นี่ค่ะบรรยากาศคือมีหลายบ่อมากและปลาเยอะมาก มีทั้งบริการรับเลี้ยงปลานะคะ นี่ก็จะให้ดูว่าเป็นสะพานไม้นะคะ ให้เดิน และตรงบ่อสะพานไม้นี่คือเป็นบ่อพักน้ำ หรือว่าของเสียของปลานะคะ ขี้ปลาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมาบริหารจัดการได้ดีมาก ดูปลาค่ะสวย ทุกสีเลยนะคะ สีเหลือง ถ้าสีเหลืองทองก็คือแบบเหลืองทองสวยเลย สีส้มก็คือแบบส้มสวยสดเลย และมีอีกบ่อ หนึ่งนะคะที่เป็นสีแดงส้มออกแดงๆ
Which one you like? Which one you like?
ก็คือแบบทั้งบ่อเลยค่ะ สวยมาก
Mm.
ยิ่งถ้าพาน้องๆหนูๆมาชมนี่คือจะชอบมากเลยนะคะ ติดใจเลย ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจกันมาตลอดเลย ช่อง Thaistyle Life นะคะ กับดาวันนี้พามาชมปลาคาร์ฟฟาร์มปลาคาร์ฟนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เพราะว่าดาก็หายไปนาน แล้วก็เหมือนมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ เพราะไม่ค่อยมีเวลานะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วย วันนี้ได้มีโอกาสได้มาถ่าย ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกกำลังใจเลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าเพิ่งกดหายไปไหนนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาฟังน้องพูดกันค่ะ สวัสดีค่ะ
You and I, we were meant to be. I feel it in my soul. Feel it in my soul. Never separated, you and me. Broken made whole. Broken made whole. The world, it tries to steal our hope, tries to make us numb, but our love has overcome. And you, my dear, you are my prize. When I look into your eyes, love overflows.